สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนอยู่กับช่อง WG Channel เย้ วันนี้นะคะสาวกแทททูไม่ควรพลาดเลยเพราะว่าวันนี้ค่ะจินจะพาทุกคนไปสักไปพร้อมกับจิน แต่ว่าไม่ใช่การสักแบบธรรมดาแน่นอน เพราะว่าวันนี้จินจะพาทุกคนไปสักแบบที่ใช้ยาชาแล้วก็ไม่ใช้ยาชาค่ะ หลายๆคนอาจจะยังสงสัยนะคะว่าเอ๊ะการสักเนี่ยมีการใช้ยาชาด้วยหรอ หรือเอ๊ะการสักปกติเขาไม่ใช้ยาชาหรอแล้วมันแตกต่างกันยังไงนะคะ ซึ่งจินเนี่ยขอเกริ่นก่อนเลยว่าการสักแบบใช้ยาชาเนี่ยคนส่วนใหญ่ค่ะเขาจะสักใน บริเวณที่ มันเป็นกระดูกที่มันติดกระดูกหรือว่าบริเวณที่เนื้อมันน้อยๆนะคะ เช่นสีข้างหรือว่าบริเวณที่มันเป็นแบบข้างในแขนที่เป็นแบบเนื้ออ่อนๆเนี่ยค่ะเพราะว่ามันจะมีความที่เจ็บมากกว่าตรงอื่นค่ะ หรือบางคนอาจจะแบบเอ้ยรายแรกอยากสักแต่ว่ากลัวเจ็บอย่างนี้ก็คือ ยาชาค่ะก็เป็นทางเลือกที่ดีอย่างหนึ่งได้ค่ะค่ะแล้ววันนี้นะคะจีนจะพาทุกคนไปสักทั้ง2แบบเลยทั้ง2แบบนี้มันแตกต่างกันยังไงการดูแลรักษาหรือว่า สีของรอยสักเนี่ยมันจะเข้มเท่ากันไหมแล้วมันมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะคะวันนี้เราจะไปสักไปพร้อมกันเลยไปกันเย้ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ถึงร้านกันแล้วแล้วก็เราจะมาแรปยาชาไว้ก่อนตรงที่เราจะสักเพราะว่าตัวยาชาค่ะต้องรอประมาณ 45 นาทีเลยฉะนั้นเราก็จะมาแรปรอไว้ก่อนตรงนี้เราจะใช้ยาชาก็คือบริเวณตรงนี้ค่ะซึ่งเป็นบริเวณที่เนื้อมันอ่อนต้องใช้ยาชาเพราะว่ามันจะเจ็บมากๆค่ะส่วนยาชาตัวนี้ก็จะเป็นตัวยาชา 40% ค่ะเดี๋ยวเรามาแรปกันเลยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ ทายาชาทิ้งไว้แล้วแล้วก็แรปไว้นะคะแล้วเมื่อกี้แอบถามพี่เขาว่าทำไมเราถึงต้องแรปไว้ก็เพราะว่าเราจะให้ตัวยาค่ะมันซึมเข้าเนื้อผิวได้ง่ายค่ะเดี๋ยวเราไปรออีกประมาณ 45 นาทีกันเลยนะคะ
A few moments later.
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราทาไอตัวยาชาเนี่ยที่เราทาทิ้งไว้เมื่อกี้เนี่ย มันผ่านระยะเวลาไป 30 นาทีแล้วซึ่งเรามาดูกันเลยว่า มันเป็นยังไง นี่นะคะตรงนี้บริเวณนี้ที่เราทา ซึ่งตอนนี้คือเนื้อตรงนี้ที่เราทาไว้อะมันเริ่มไม่รู้สึกอะไรแล้ว มันเริ่มแบบอ่ะเนี่ยหยิกหรือแบบเอานิ้วจิกอะไรเงี้ยมันไม่รู้สึกอะไรแล้วแตกต่างจากตรงที่ไม่ทานะเพราะว่ามันทา ซึ่งไอตัวยาชาตรงนี้ต้องบอกก่อนว่ามันมีหลายเปอร์เซ็นต์มากๆไอตัวที่เราทาเนี่ยเราเลือกใช้เป็น 40% คือน่าจะน้อยสุดแล้วมั้งที่เราใช้ ซึ่งไอตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะมี 40% 50% 60% 70% จนถึง 80% เลยแต่ไอตรงเนี้ย มันก็จะแล้วแต่ว่าเฮ้ยไอรอยตรงไหนที่เราสักเนี่ยมันควรจะใช้กี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งไอตัวยาชาเนี่ยมันมีผลต่อรอยสักตอนนี้มันเริ่มใกล้ถึงเวลาที่เราจะได้ไปสักแล้วเดี๋ยวข้ามไปตรงที่เราได้ไปสักกันเลยดีกว่าไปท่าน
ข้างในนี้ เอาไว้ประมาณไหนพี่
เดี๋ยวนะ ไม่อยากให้มันตรงอ่ะเนี่ย เฉียงสวยปะ
ได้
เฉียงนี้ก็ได้ อันนี้เราก็ทำการมาร์กจุดแล้วก็จะลอกลายแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ5นาทีแล้วที่ เราลอกลายทิ้งไว้เมื่อกี้นี้นะคะตอนนี้เราก็จะเริ่ม ได้เข้าไปสักแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่เริ่มทำเงาแล้วนะคะ ก็มันจะออกพื้นที่ที่ ไม่ค่อยได้ทายาชานิดนึงเพราะว่าเราขยับลาย
นี่ครับ ก็มีคน หลับไปแล้วหนึ่งอัตรานะครับรอยสักตอนนี้ก็ เริ่มลงเงาใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ใช่ตอนนี้ก็เริ่มลงเงาแล้วครับ ลงเส้นลงอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็ กำลังลงเงาให้ดูมีมิติขึ้นนะครับให้สวยขึ้น เรามารอดูตอนลงเส้นลงอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเราจะมาดูกันอีกทีว่า ภาพมันจะเป็นยังไงจากการที่ลงเส้นแล้ว
ตอนนี้นะคะลายแรกของเราที่เราใช้ยาชาไปก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ส่วนนี้ก็คือรอยสักรอยแรกที่เราสักแบบใช้ยาชาไป เดี๋ยวเราไปสักลายต่อไปกันเลยดีกว่า โอ้ยตาโคตรลอยอะ ตอนนี้ก็คือ ลงเส้นเสร็จแล้วแล้วก็เหลือวิปใช่ไหมอธิบายให้ฟังหน่อย
ครับ
มันคืออะไรวิป
วิปก็คือการปัดให้เงามันเป็น dot dot ครับพี่
ประมาณนั้น มันก็ไม่เจ็บไม่ได้เจ็บเท่าอันเมื่อกี้ที่ยาชามันหมดก็เดี๋ยวรอดูตอนลายเสร็จทีเดียวเลยก็ได้ บ๊ายบาย ค่ะทุกคนในที่สุดวันนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะนี่ลายที่2ของเราที่เราไม่ใช้ยาชานะคะเป็นลายเพชรอันนี้ยังมีเลือดซึมออกมาหน่อยๆเดี๋ยวเราจะไป แปะแผ่นเหมือนลายนี้กัน เดี๋ยวเราไปแปะแผ่นกันไปดูกัน ค่ะหลังจากที่วันนี้จินไปสักกลับมาแล้วนะคะก็คือ จากที่จินบอกว่าลายแรกที่จินสักคือเป็นลายที่ไม่ใช้ยาชาใช่ไหมคะและอีกลายที่ไม่ใช้ยาชาก็มาดูลายที่ใช้ยาชาก่อนก็คือ ลายนี้เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้นะคะก็คือลายเนี้ยมันจะเป็นลายผู้หญิงโรมันที่รอบๆตาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนมีก้อนเมฆความคิดปิดอยู่ซึ่งเหมือนมีความคิดรอบหัวตลอดเวลาคือเหมือนแบบหยุดคิดมากไม่ได้นะคะซึ่งลายเนี้ยที่บอกว่าใช้ยาชาใช่ไหมตอนแรกที่เราใช้ยาชาคือยาชาเขาให้ทาประมาณ45นาทีทาทิ้งไว้เพื่อจะให้มันชานะพอมันชาเสร็จปุ๊บเราก็ไปเริ่มสักซึ่งตอนช่วงแรกๆคือ มันชาจนแบบว่าไม่รู้สึกอะไรเลยอะ แบบสักไปแล้วก็คือหลับเหมือนภาพเหมือนคลิปข้างต้นที่เราหลับไปเพราะว่ามันแบบมันไม่รู้สึกอะไรมันไม่เจ็บเลยแต่ทีเนี้ยยาชามันดันหมดตอนที่เพิ่งเดินเส้นเสร็จเดินเส้นก็คือลงแค่แนวกรอบๆรอบๆรูปอะมันหมดตอนนั้นพอดีซึ่งที่มันเหลืออยู่ก็คือการที่ลง detail ข้างในเหมือนกับการขุมดำอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นอะจากที่เราหลับอยู่อะแม่งก็เลยตื่นขึ้นมาเลยเพราะว่ามันเจ็บแต่พอสุดท้ายแล้วมันก็โอเคมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีลายที่2คือลายนี้ที่ไม่ใช้ยาชานะคะก็คือเป็นลายนี้ก็เป็นลายเพชรแล้วก็ถูกมัดรวมกับใบไม้ซึ่งอันนี้ความหมายก็คือสิ่งที่บนโลกนี้มันแข็งที่สุดก็คือเพชรถูกไหมในความแข็งแกร่งของเพชรเนี่ยมันก็ยังมีความอ่อนโยนเล็กๆอยู่เป็นใบไม้มาพันรอบๆซึ่งอันนี้มันไม่ใช้ยาชาแต่ว่าถามว่าความเจ็บมันเจ็บมากไหมมันก็ไม่ได้เจ็บมากขนาดนั้นเพราะว่าด้วยตำแหน่งด้วยไอ้ ลายเนี้ยเขาเรียกว่ามันต้องลงเงาแล้วก็ถมดำมากกว่าลายนี้ มันก็เลยมีแค่บางจุดเช่นก้าตรงเนี้ยที่มันจะเจ็บมากกว่าตรงอื่นหน่อยกับที่มันเป็นเงาค่ะ ก็สักเสร็จไปได้ด้วยดี และเดี๋ยวอันเนี้ยเขาก็ให้แรปไว้แล้วก็ทิ้งไว้ 7 วันค่ะ แล้วก็ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากลองสักทั้งแบบใช้ยาชาหรือไม่อยากใช้ยาชาเนี่ยก็ลองดูคลิปตรงนี้ไปแล้วก็เอาไปประกอบการตัดสินใจกันนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะที่ช่อง WG Channel เย้ ขอบคุณค่ะ